โหนกระแสต้อง ชัดหนัก นะคะ <laughs> กิน เค เอฟ ซี ไหม กินค่ะกินค่ะกินค่ะกำลังให้ตะไปซื้ออยู่แล้วก็อยากอยากได้เนี่ยของสะสมมันน่ะ อยากได้อาร์ตทอย อยากได้อาร์ตทอยอยากได้ของเล่น ให้ไปซื้อแล้วสามชุด สายตาน้ำเสียงมันฟ้องว่า ห่วงอาจารย์สมปองมากอาจารย์อย่าน้อยใจน้องนะ เอออะคนเรามันคนเรามันรู้จักกันน่ะนะมันก็ห่วงใยมันไม่ใช่อะไรหรอกเราไม่มีเหตุผลอื่นหรอกแต่ว่าผิดถูกว่าไปตามผิดถูกแต่ว่า คนเรานะมันเคยรู้จักกันเป็นพี่เป็นน้องกันเออเมื่อ คนที่เรารู้จัก มีปัญหาเกิดเรื่องสิ่งที่สำคัญคือเราก็ต้องให้กำลังใจ หน้าที่เราใช่ไหมล่ะเราก็อยากให้กำลังใจให้เออเคลียร์ตัวเองได้ ดีแคร์ตัวเองได้ นะคะแล้วก็ให้แบบพ้นมลทินพ้นอะไรไปเรื่องยืมเงินมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ค่ะเรื่องยืมเงินมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ถ้ามันแบบเออมีที่มาที่ไปแล้วก็เงินที่หยิบยืมกันเป็นเงินส่วนตัวไม่ใช่เงินบริจาคไม่ใช่เงินวัด มันก็มีลู่มีทางให้ไปได้อยู่แต่ที่สำคัญเราต้องยืนยันความบริสุทธิ์ในส่วนของเรา ว่าเราไม่ได้รู้เห็นว่าเออเราถ้าเรารู้มาก่อนว่ามันเป็นเงินวัดเราก็ไม่เอา เราก็ต้องยืนยันตรงจุดนี้นะคะก็รีบไปเข้าพบเจ้าหน้าที่ซะอะไรซะแสดงความบริสุทธิ์ซะ นะคะมันก็แค่นั้นแหละ มันไม่ได้มีอะไรเยอะมากกว่านั้นเออ ดิฉันให้ดิฉันให้สัมภาษณ์หลังจบรายการแล้วนะทุกคนสามารถไปดูได้นะคะเนี่ยดิฉันก็เอาลง TikTok แล้วก็สามารถไปดูได้ตามฟังได้ดิฉันเป็นคนแบบ ไม่มีนอกไม่มีใน แพรรี่อ่ะ แพรรี่ความเป็นแพรรี่อ่ะทุกคนไว้ใจได้ ดิฉันเป็นคนแสดงความคิดเห็นอะไรก็ตรงไปตรงมา ดิฉันมีความเป็นธรรม กับทุกเรื่องที่ดิฉันแสดงความคิดความเห็น นะคะไม่มีหรอกว่าเออ เอาเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวมามาอยู่เหนือหลักการ อยู่เหนือความเป็นธรรมไม่มีไม่มี ไม่มีแต่สิ่งที่ทำได้ในฐานะของคนที่เราเป็นพี่เป็นน้องกันคือเราก็ห่วงใย เราต้องห่วงใยกันเป็นห่วงกันให้กำลังใจกันอันนี้เป็นสิ่งที่เราทำได้ แต่ก็จะต้องย้ำว่าผิดถูกให้ว่ากันไปตาม ผิดถูกให้ว่ากันไปตาม เรื่องของการผิดถูก นะคะ อืม อะไรปกรณ์ส่งอะไรมาไม่รู้ ทุกคนดูปกรณ์กับปกรณ์ปกรณ์สีส่งอะไรมา เขาว่าคุณแพรรี่ทำไมใครว่าคะเขาก็พูดกึ่งแซวกึ่งเล่นมั้งคะไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น นะก็เห็นใจดิฉันเถอะดิฉันก็อยู่ในจุดที่ลำบาก อะไรคะ ปกรณ์ส่งสู้ๆมาส่งสองนิ้วมา เป็นกำลังใจให้พี่แพรนะ บางเรื่องก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราอ่ะเราก็ยังต้องไปพูด ทุกคนเห็นใจดิฉันเถอะ ขอจอขอใจให้หน่อยนะคะขอขอจอขอใจให้หน่อยนะคะ อืม มาละ ไอตะมาแล้ว สวัสดี สองพันแปดร้อย ท่านค่ะอืมเข้าใจน้องแพรรี่ดีแล้วแพรรี่ออกมาพูด เออ
เอาเอามาอีกสี่ร้อยกว่าบาท
นี่ อะไรอะ
ไม่พอมันแลกซื้อนะ อันนี้ชุดละสองเก้าเก้าก็ไม่พอ
แล้วอันนี้แลกซื้อกี่บาท
ตัวละเจ็ดสิบเท่าไหร่เจ็ดสิบเก้าบาท
อ๋อต้องเสียตังค์แลกซื้ออีก
ใช่
โอ้โหเก็บทุกดอก แล้วบอกอะไร <laughs> ทุกคน
มันไม่ได้แถมนะ
เออนึกว่าแถม อ๋อแลกซื้อ
มันเป็นชุดแลกซื้อ
เออเดี๋ยวก็เอาไปก่อนสามตัวแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อ
เอาตังค์ผมจะไปซื้อกาแฟ
เท่าไหร่เอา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 ในซองไปเอาในซองไปแล้วน้ำไม่เห็นมีมาเลยอ่ะ
ไม่มี เซตนี้ไม่มีน้ำ
ก็ซื้อน้ำมาติดซื้อเป๊ปซี่มา ทุกคนนี่ เออนึกว่าแถมโอ้ อ๋อแลกซื้อซื้อไก่แล้วก็ต้องแลกซื้อไอ้นี้มันอีก วันนี้พูดดีมากขอบคุณค่ะสวัสดี สองพันเก้าร้อย คนนะคะต่อให้เพื่อนกันผิดก็ว่าผิดถูกว่าต้องเข้าใจแพ้เออเข้าใจดิฉันเถอะนะ ก็ดิฉันก็บอกแล้วไงดิฉัน โอ้ยมันอยู่ทุกคนต้องมาอยู่ในจุดที่ดิฉันอยู่แล้วทุกคนจะเข้าใจ เรามันไม่ได้แบกแค่ความเป็นพี่เป็นน้องระหว่างกันไง เราแบกความเป็นอินฟูเราแบกความรับผิดชอบต่อสังคมเวลาเราไปนั่งบนโต๊ะรายการโหนกระแสเราไปในฐานะของความเป็นอินฟู ไปแสดงความคิดความอ่าน นะคะแทนผู้คนในสังคม ฉะนั้นเราก็ ความยากมันอยู่ตรงที่เราก็ต้องพูดให้บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นเพราะคนที่มีประเด็น เป็นพี่ชายเรา คนที่มีประเด็นเป็นพี่ชายเรา ฉะนั้นเราไปพูดเรื่องที่เกี่ยวกับพี่ชายเราหนึ่งเราก็ต้องแคร์ความรู้สึกของพี่ชายเราสองเราก็ต้อง อะไรอ่ะให้เกียรติ กับคนดู ใช่ไหมคะเพราะเขาก็คาดหวังที่จะเห็นเรา แสดงความคิดเห็น อยู่บนหลักการและความถูกต้อง โคตรโคตรหนักใจถ้า ทุกคนไม่ใช่ดิฉันทุกคนไม่เข้าใจหรอก <laughs> ว่ามันมันโคตร มันโคตรหนักใจ มันโคตรหนักใจ นะคะเออ มันหนักใจนะทุกคนมันไม่ใช่เป็นเรื่องว่าไม่หนักใจ นั่นแหละ แต่ไม่ต้องกลัวหรอกดิฉันเป็นคนแบบ แยกแยะได้ดิฉันมีวุฒิดิฉันไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่หรือว่าอะไรนะอายุดิฉันอาจจะยังเด็กมากแต่วุฒิภาวะในบางเรื่องดิฉันว่าดิฉันก็มีอยู่พอประมาณ นะดิฉันก็มี วุฒิภาวะอยู่พอประมาณมีคนถามว่า แล้วจะไปทำไม กูไม่ไปเดี๋ยวแม่มึงก็ถามหาไงประเด็นที่กูไปเนี่ย กูไม่ไปเดี๋ยวพ่อมึงก็ถามหา แม่มึงก็ถามหาคอมเมนต์ถามหากู แซะกูไงคิดว่ากูคงไม่กล้าพูด พ่อมึงอะตัวดีเลยเดี๋ยวก็แซะถึงกู เพื่อนรักว่าไง เพื่อนรักไม่พูดเลยนะเงียบเลยนะมันไม่ใช่กูค่ะกูไม่ได้เป็นคนแบบเห็นแก่ พี่แก่น้องเห็นแก่ความสัมพันธ์แล้วกูจะแบบไม่พูดไม่ไม่ใช่กูค่ะ ไม่ใช่กูค่ะอืม ต้องตื่นก่อน พอไม่ไปไม่พูดก็แซะดิฉันไงก็แซะดิฉันไง ประเด็นคือถ้าไม่แซะก็อาจจะไม่พูดนะแต่ก็แซะกันไง เพื่อนรักว่าไงเพื่อนรักเงียบเลยนะที่คนอื่นเนี่ยโอ้โห พูดเป็นฉากเป็นฉากนะโอ้โหทีพี่ชายตัวเองเงียบเลยนะเนี่ยเวลาไม่พูดไงมันก็มี พวกอีลูกอีแซะไงมันก็แซะดิฉันไง ประเด็นที่ไม่ได้พูดไม่ได้กลัวอะไรหรือไม่ได้มีความลับอะไรใดๆทั้งสิ้นที่ไม่พูดเพราะว่าแค่ให้เกียรติพี่สมปองเพราะว่าเรื่องส่วนตัวของเขาเขาควรเป็นคนพูดก่อน คืออย่างน้อยเนี่ยเขาไม่ได้หลบไม่ได้หนีไม่ได้เลื่อนแถลงข่าวไม่ได้หนีหน้าสื่อไม่ใช่ พอถึงเวลา อ่ะเฉลย ยอมรับเขาก็ยอมรับ เขาก็โพสต์ยอมรับว่าไม่ต้องย่อแล้วไม่ต้องมีอักษรย่อเขาเองแหละ โน่นนี่นั่นอ่ะเขาก็มีความแมนในระดับหนึ่งของเขาอ่ะพอดิฉันทักไปถามวันนี้ดิฉันทักไปถามเลยเพราะว่าพี่หนุ่มโทรมาแต่เช้าพี่หนุ่มอ่ะคุณเห็นแบบนี้นะในรายการนะเขาเป็นคนทำงานมากคุณไม่รู้หรอกเบื้องหลังเนี่ย รายการอ่าโหนกระแสเนี่ยตอนเที่ยงกว่าๆใช่ไหม รายการ ก่อนรายการโหนกระแสมีรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์อีกเข้าโหนกระแส เขานั่งโต๊ะจริงๆอ่ะในรายการโหนกระแสอ่ะเที่ยงกว่า แต่เขาตื่นเช้าทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงนะทุกคนรู้ไหม ตั้งแต่เจ็ดโมง การทำหน้าที่ของพี่หนุ่มในบทบาทสื่อเนี่ยในมุมนึงเนี่ย ชื่นชมแกนะในมุมหนึ่งว่าแกทำการบ้าน แกเป็นคนทำการบ้านนะคะแกไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆถึงเวลาไปแบบนั่งแล้วก็สัมภาษณ์ไม่ใช่แกทำการบ้าน แกโทรหาดิฉันตั้งแต่หกโมงนู่นเพราะแกอยากให้พี่ปองโทรหานี่ไม่ได้โทรหาเรื่องส่วนตัวเลยนะคะเรื่องที่จะไปพูดในรายการวันนี้แหละเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับพี่ปองโดยตรงเขาก็จึงอยากให้พี่ปองอ่ะชี้แจงอย่างน้อยก็ต้องโฟนอินเพราะการหลบหน้านักข่าวมันไม่ช่วยอะไร มันไม่ช่วยอะไรหรอก ใช่ไหมล่ะคุณก็รู้อยู่โซเชียลยุคนี้ ถ้ามันได้ขุดแล้วมันได้เปิดแล้วมันก็เปิดยาวอะ สู้ว่าเราออกมาเคลียร์เคลียร์ไปดีกว่าเคลียร์ก็จบคนก็สิ้นสงสัยส่วนใครจะเชื่อไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่คนในสังคมให้เขาตัดสินใจเอง ว่าเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่เขา แต่ถ้ามันมีประเด็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเราหน้าที่เราก็คืออย่างน้อยเพื่อปกป้องตัวเราเอง เราต้องชี้แจง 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 เพื่อประโยชน์ของตัวเราเอง เห็นไหมล่ะแต่สุดท้ายพี่สมปองเขาก็โฟนอินเข้ารายการเห็นไหมเขาก็ไม่ได้หลบไม่ได้หนี ไม่ได้อะไรนะคะอืมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเพราะว่าถ้าให้ดิฉันมีแค่ดิฉันในรายการและดิฉันไปนั่งพูดเรื่องพี่สมปองทุกคนก็จะ ไม่มีทางเชื่อดิฉันแน่นอนทุกคนก็จะบอกว่ามันเป็นพี่น้องกันมันต้องเข้าข้างกันเรื่องของสมปองทำไมไม่ให้สมปองมาพูดทุกคนก็ต้องพูดอย่างนี้อยู่ดีเออโอเคเขาได้โฟนอินเข้ารายการทุกคนก็ได้ฟังในมุมมองของเขาและพี่หนุ่มก็ ตั้งคำถามอย่างเป็นกลางที่สุดแล้ว คนดูแต่ละคำถามที่พี่หนุ่มถามสิโยนให้พี่ปองสิเขาก็ถามอย่างตรงไปตรงมา ใช่ปะล่ะ นะฉะนั้นก็เห็นใจกันเถอะ เห็นใจกันเถอะ ดิฉันก็ทำหน้าที่ของดิฉันอย่างที่ดิฉันคิดว่าอย่างดีที่สุดแล้ว นะบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น อย่างดีที่สุดแล้วความสัมพันธ์ความเป็นพี่เป็นน้อง ก็เห็นใจกันในมุมของความเป็นพี่เป็นน้องแต่ในแง่ของความรับผิดชอบต่อสังคม ทุกคนต่างก็ต้องทำพี่ปองก็ต้องทำเพราะพี่ปองก็เป็นอินฟูเหมือนกันกับดิฉัน เป็นคนที่ <coughs> แม้จะสึกมาแล้วก็ยังมีมีคน นับถือ <coughs> ศรัทธาอยู่ ดิฉันก็เช่นเดียวกันฉะนั้นทุกคนก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเอง ใช่ไหมล่ะ พี่ปองมีหน้าที่ชี้แจงในส่วนของตัวเองเพื่อให้ สังคมได้รับรู้ข้อเท็จจริงอย่างรอบด้านในมุมของของ ของตัวของเขาที่เป็นตัวต้นเรื่อง ดิฉันในฐานะที่มีความรู้จักกันดิฉันก็บอกเล่าได้เฉพาะแต่ในมุมที่ดิฉันได้รับรู้มาแค่นั้น ก็รู้มาเจ็ดสิบก็เล่าเจ็ดสิบอีกสามสิบก็พี่ปองก็ชี้แจงมันถูกแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่ต้อง ที่ต้องแบบ ไม่เข้าใจต่อกันไม่มีระหว่างดิฉันกับพี่ปองไม่ควรมี เพราะดิฉันได้ได้ฟังมาเจ็ดสิบดิฉันก็บอกไปตามเจ็ดสิบ ส่วนอีกสามสิบก็เป็นเรื่องที่พี่ปอง ชี้แจงเองซึ่งดิฉันไม่ไม่ได้ไม่ได้รับรู้ ไม่ได้รับทราบนะคะก็ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยค่ะ นะคะฝากกดติดตามด้วย นะคะเออมันยากนะมันอยู่ในจุดจุดนี้ใครไม่เป็นดิฉันจะไม่เข้าใจว่ามันทำใจลำบากมาก มันทำใจลำบาก มันทำใจลำบากแต่ดิฉันคิดว่าดิฉันได้ทำหน้าที่อย่างดีแล้วอย่างเป็นกลางที่สุดแล้ว สำหรับวันนี้นะคะ อืมทุกคนก็ ทุกคนก็ ใช้วิจารณญาณของตัวเองในการ ในการชั่งใจเอาเองก็แล้วกันนะคะเพราะว่าทุกคนก็มีสติปัญญาพอๆกันดิฉันเชื่อแบบนี้ <coughs> คนในสังคมเขาก็มีวิจารณญาณและสติปัญญาที่เขาจะจะเลือกได้ว่าเขาจะเชื่อใครไม่เชื่อใครกี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ <laughs> นะคะ เออ กลับจันทบุรีเลยหรือเปล่ากลับค่ะทุกคนอ่ะกดอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยรบกวนนิดนึง เจ็ดพัน คนดิฉันรู้ว่าพวกคุณน่ะชอบ <coughs> ชอบมาฟังเรื่องชาวบ้าน แต่ อะไร
พี่ส้มโทรมาว่าอยากขอให้เข้าขึ้นไลฟ์หน่อยตอนห้าโมงแบบคุยกันแซวกันพี่น้องแบบ
อ๋อได้ได้ได้สี่ห้าโมงใช่ไหม
ใช่
ก็เนี่ยไลฟ์อยู่เดี๋ยวขอบอกว่าขอขายทุเรียนแป๊บหนึ่ง อ่ะ
จ้า
ฮัลโหลค่ะพี่ส้ม ฮัลโหลจ้ากี่ไลฟ์กี่โมงนะ
ค่ะ ประมาณห้าโมงแต่ว่าน่าจะ late แหละ
late หน่อย late หน่อยเพราะว่าหนูไลฟ์ช่องหนูอยู่เดี๋ยวหนูขอขายทุเรียนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวหนูขึ้นคู่
ยังไม่เดินลงมา ได้ได้ค่ะประมาณกี่โมงค่ะ
นะ สักห้าโมงยี่สิบอะไรประมาณเนี้ย
ประมาณ
ได้ไหม
อ๋อห้าโมงครึ่งอะไรก็ได้หลังหลังห้าโมงครึ่ง
อ่าได้ได้เนาะได้พอดีหนูเดินทางพอดีค่ะ
อ๋อได้ได้ค่ะ
ได้จ้าได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ข้าวด้วย
อ่ะทุกคนถ้าอยากให้ดิฉันไปขึ้นไลฟ์กับพี่ปองนะ เดี๋ยวดิฉันจะขึ้นไลฟ์แล้วเดี๋ยวดูคู่แล้วเดี๋ยวคุยกัน ต่อหน้าเลยไม่ต้องมาคุยคนละทีกดตะกร้าก่อนสั่งทุเรียนให้ก่อนคนละคนละหนึ่งออเดอร์ คนละหนึ่งออเดอร์ ขอแค่หนึ่งออเดอร์ค่ะตอนนี้เลย
มันตายังไม่แก่หรอ
อุดหนุนทุเรียนหน่อยอุดหนุนทุเรียนทอดหน่อย เออขอดู